ก็ขอเชิญตั้งนะโมพร้อมกันเพื่อบูชาพระรัตนตรัยและกราบพระรับศีล ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธรรมบูชา มหาปัญญวันโต สังฆบูชาเชิญกราบพระพร้อมกันนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมามิ ขอเชิญรัตนาศีลพร้อมๆกันนะครับ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายา ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายาปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจา
ตัสสะเทกเตไมหังมหาปัจจริโตสิเก โตภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันเทติ กาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัยโก เวทิตาโพวินโยหิโตจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะ โทอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญช กรณิโยอนุตตรังปุญญา ทังโลกัสสาติภาหุสหัสสมปิเนมิตัง ทันตังเทเมขลังอุทิตโครสเสนะ ยะถา มณิโชติระโสยะถา วิวัจจันตุสัพพโรโค วินาศตุมา กายโก ภวสาปิติ วิวัจจันตุสัพพโรโค วินาศ มา เลตทันติสปัญญาวัฏันลาโห ตินาเยตาสานุโมมาคเต นะเจตนจะ คลานิมาราติเร ราเตตาวากิจากรรมสเนวสุตารุนันตัง โภเตกเวเจนาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเต
บุญทำกุศลอีกก็ขอเรียนเชิญนะที่พี่น้องได้มา ร่วมทำบุญทำกุศลกันนะครับก็
ยกมานะอินทรโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังสำโรง เรียนเชิญ
มารู้สึกอบอุ่นครับเจอ ท่านด็อกเตอร์นะครับขออนุญาตจำชื่อไม่ได้นะครับนะฮะก็ผมรู้จักกับที่ท่านนายกนะฮะท่านผู้กำกับก็ให้ตำรวจช่วยนำมาคือแวะไปที่โรงพักนะครับ แล้วก็ขออนุญาต ทุกท่านกันแล้วกันนะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อแล้วก็ขอโทษด้วยเพราะ ขออนุญาตคุยให้ฟังนิดหนึ่งเมื่อ ประมาณ30 กว่าปีแล้วผมก็วันเกิด ก็มีพวกที่เข้ามาในงานวันเกิดก็พี่ชัดร้องเพลงสิ เขาจะบริจาคข้าวสารให้กับคนยากคนจนนะผมก็ร้องเพลงเขาก็บริจาค50 กระสอบ อีกโต๊ะหนึ่งเขาเลยบอกว่าให้ร้องเขาบ้างเขาบริจาค200 กระสอบก็เลยเบิ้ลกันมาปรากฏว่าคิดเป็นเงิน1,700,000 กว่าบาทนะครับตั้งแต่ปีนั้นมาก็เลย ซื้อแล้วก็แจกชาวบ้านก็เลยเป็นประเพณีมาทุกวันนี้นะครับทีนี้แจกมาในตอนหลังเนี่ยเขาไม่ได้มาบริจาคกันผมต้องซื้อคนเดียว ปีหนึ่งก็ปีละ 40,000 ถุงถุงละ5 โลก็ปีประมาณ200,000 โลนะครับถุงเมื่อก่อนนี้50 บาทก็ปีละ2 ล้านแจกมา30 กว่าปีพอปีหลังๆเนี่ยมันเป็นถุงละ70ก็ยังพอปีเนี้ย ค่ามันเป็นเกือบ200ถึงเกือบ200ผมก็ซื้อมาทำนาเองนะ50,000 โลผมก็เลยแบ่งเป็นถุงละ3 โลให้มาแล้วแจกใช้หน้าลงไป นะครับไปถึงลพบุรีถึงก็มีอยู่5มีผมมีนาอยู่ที่บางปะอิน ผมซื้อเพราะว่าเขาเนี่ย จะถูกยึด
สามคนไม่เป็นไรหลวงพ่อบอกนั่งรอได้แต่เอาปักเลย เอาก็ขออนุโมทนานะฮะ โมทนาบุญกับครูวัลลภานะลิมกมลทิพย์นะครับ
น้ำเปียมแปร แพ้และปลอ อย่างนี้มีทอ คำไว้ ลูกอยากเลี้ยวซ้าย แม่คำขวา ลูกอยากไปหน้า พอคำหลัง แพ้และตามใจ ได้ถูกทาง เพราะมีพอกัน รู้คุณ อย่าเห็นพ่อแม่เป็นไม้ดุลหมดค่า จะใช้ก็ใช้ จะเลยหัก อกไม่ประวิง ดูเป็นเหมือนสิ่ง มองแต่ดูภาพแม่เรา เห็นแล้วเธอ ต้องมาสู่สิ้นต้องมาจากดินแต่เล็กจนโต แม่นี้ใจดี บ้าง ถ้าหมดแม่พ่อ เหมือนพ่อหา
นะ ลูกเอ๋ย ถ้าเจ้าเป็นลูกที่ดี เราจะต้องเก็บพ่อเก็บแม่เอาไว้เป็นหลักนำชัย เป็นร่มโพล่มไทรของเรา